ตอนนี้เราจะเข้าตึกแล้วนะครับ ทุกคน
ที่ตลาดหลักทรัพย์นะคะทุกคน ไปเยี่ยมชมกันเลย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ภายในตึกของตลาดหลักทรัพย์ค่ะ เข้ามานะคะพี่ๆก็จะให้เรานั่งรอเพื่อที่รอทำกิจกรรมค่ะ ตามที่อาจารย์ได้แบ่งกลุ่มไว้ค่ะ และนี่นะคะคือบรรยากาศภายในห้องสมุดของตลาดหลักทรัพย์ค่ะ
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวั่นมันไหว
เมื่อเวลาเราพูดถึงตลาดหุ้น หลายคนอาจคุ้นกับคำว่าตลาดกระทิงและตลาดหมี ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สากล กระทิง คือ Bull Market หมายถึง ช่วงเวลาที่ตลาดหุ้นกำลังเติบโต ราคาหุ้นมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้น นักลงทุนส่วนใหญ่มีความเชื่อมั่นและกล้าลงทุนค่ะ และส่วนต่อมานะคะ ตลาดหมี Bear Market หมายถึงช่วงเวลาที่ตลาดซบเซา ราคาหุ้นปรับตัวลดลง นักลงทุนส่วนใหญ่เกิดความกังวล ทั้งกระทิงและหมีสะท้อนให้เห็นถึงสภาวะที่ตลาดเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และเป็นเสน่ห์ของการลงทุนที่ต้องอาศัยความรู้ ความเข้าใจ และการวางแผนที่ดีค่ะ
ตรงนี้นะคะเป็นเหมือนปฐมบทให้ผู้ชมเห็นถึงปัญหาและอุปสรรคทางการเงินที่อยู่รอบตัวเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในค่ะ
ขั้นตอนนี้พี่ๆจะให้เราเช็คตัวเราเองว่ามีภาระค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง หรือที่เรียกว่า monster
จุดนี้นะคะเป็นการบันทึกข้อมูลเบื้องต้นและสำรวจหา Money Monster ในตัวเราค่ะ ซึ่งจะแปรผันตามค่าใช้จ่ายใน 1 เดือน สอดคล้องกับหนึ่งในความตั้งใจของพิพิธภัณฑ์ ที่อยากให้ผู้ชมแต่ละคนได้เรียนรู้แนวทางที่เหมาะกับตัวเองค่ะ และได้รับประสบการณ์เฉพาะตัวแตกต่างกันไปตามสถานะทางการเงิน พฤติกรรมการใช้เงิน หรือการรับมือความเสี่ยงที่ไม่เหมือนกันค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะนำบัตรที่ได้นะคะมากรอกข้อมูลส่วนตัว เช่น ชื่อ อายุ อีเมลนะคะ อีเมลสำหรับคนที่ต้องการข้อมูลที่เล่นกิจกรรมต่างๆ กลับไปดูนะคะ
และในส่วนถัดมานะคะ มุมนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่ให้ความน่าสนใจกับนักศึกษาทุกคน และเป็นอีกมุมหนึ่งที่ให้ทั้งความรู้ แล้วก็ยังให้ทั้งความสนุกแก่นักศึกษาทุกคนด้วยค่ะ ต่อมาเราก็จะมาดูแอนิเมชันเหล่าฮีโร่ของตลาดหลักทรัพย์กันนะคะทุกคน
ต่อมานะคะ ห้องที่จะแนะนำให้รู้จักกับโลกตลาดทุน ซึ่งมีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเป็นศูนย์บัญชาการลับใต้ดินของเหล่า SET Hero 4 ผู้เชี่ยวชาญทางการเงินและการลงทุน ตัวแทนของผลิตภัณฑ์ในโลกของการลงทุน ได้แก่ Guardian B ตัวแทนของตราสารหนี้ กัปตัน S ตัวแทนของหุ้นโปร M ตัวแทนของกองทุนรวม และ Lady D ตัวแทนของอนุพันธ์ค่ะ
ถัดมา SET Timeline คือผนังที่สรุปประวัติและพัฒนาการของตลาดหลักทรัพย์ในรอบ 50 ปี ผ่านการเล่าเรื่องด้วยดัชนี SET Index ที่เปรียบเสมือนชีพจรขึ้นลงอย่างต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
ถัดจากห้องโถงใหญ่นะคะ คือห้อง Check Up Station เรียกอีกชื่อว่า Check and Shock ค่ะ ห้องที่จะทำให้เห็นว่าหลังจากที่วันเกษียณ จะต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอ จะเห็นว่าเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินแต่ละเดือนมากกว่าปัจจุบัน เพราะอัตราเงินเฟ้อในอนาคตนั่นเองค่ะ วิธีการก็ง่ายๆนะคะ โดยการสำรวจข้อมูลผ่านจุด Check Up Station แค่วางการ์ด RFID และกรอกข้อมูล ระบบก็จะช่วยวางแผนชีวิตล่วงหน้าคร่าวๆ ว่าในระยะเวลาที่ยังทำงานหารายได้จะต้องเก็บเงินเท่าไหร่ และกว่าจะไปถึงตอนเกษียณ เราต้องหาผลตอบแทนเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ เงินออมถึงจะพอใช้ค่ะ ฐานต่อไปนะคะคือ Hero Training Station ที่เหล่า Set Hero จะแนะนำวิธีทำให้เรารอดพ้นจาก Money Monster ค่ะ และมีเงินพอใช้ในอนาคต ผ่านการลงทุนประเภทต่างๆ โดยมีการให้ความรู้ผ่านกราฟิกบอร์ด และสื่อหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นวิดีทัศน์หรือเกม ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ในฐานนี้เราจะได้รู้จักกับ Set Hero คนใหม่ Power G ตัวแทนผู้ลงทุนยุคใหม่ที่จะใส่ใจผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมสังคมและโลกมากขึ้นค่ะ เมื่อทำความเข้าใจและผ่านการฝึกฝนมาได้พอประมาณนะคะ ก็ถึงเวลาตามหาสัดส่วนพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมกับเราตามความเสี่ยงที่รับได้ในห้อง Asset Allocation แล้วลงสนามซ้อมก่อนกระโดดเข้าสู่สนามจริงภายนอกกับ Big Battle ห้องทดลองลงทุนเสมือนจริงค่ะ ตอนแรกนะคะ พวกเราคิดว่าการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ถ้าได้ลองมาฝึกการคิดวิเคราะห์และการตัดสินใจที่นี่แล้วนะคะ อย่างน้อยจะทำให้เกิดความคุ้นเคยและมีประสบการณ์กับการลงทุนมากขึ้นค่ะ ที่นี่ถือเป็นสนามทดลองไร้ความเสี่ยง ที่เรียกได้ว่าพลาดในห้องดีกว่าพลาดในชีวิตจริงค่ะ ห้องนี้นะคะถูกใจพวกเรามากๆเลยค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์เลยยิ่งมากันหลายคนได้แข่งกับเพื่อนสนุกมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์นะคะ
ครับ ตอนนี้เราดูตลาดหลักทรัพย์เสร็จแล้ว
เนี่ยครับเนี่ยครับ
อ่านครับ มีตาก็อ่าน ห้องเร็วห้องเร็ว
สนุกไหมครับวันนี้
สนุกมากครับ
โอ้โห